นี่เจอแล้วครับ นี่นะครับ เป็นเห็ดขม แล้วสองดอก โย่ มีสองดอก
แล้วนี่มาสิมาดูนี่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  นี่
นะ
ฉันเพิ่งเห็นด้วยของฉันเอง
เออว่ะ นี่ไงเห็ดอ่ะ
อุ้ยสวยจนยายโดน ได้โดนแนว
อันนี้เราอย่างกินกืนกิน
อืม
เอาดอกนั่นเหรอ
อืม
เออ
อุ้ยเป็นตาหามมันนี่นี่ มันเป็นนาทีรู้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวท่านหูว่า
หาไปเรื่อยๆก่อนยายกำลังไปเรื่อยๆ
วิธีการหามันนะ
เฮ็ดแถวนี้ล่ะ
ห้องข้าว
ปิดกันแล้วค่อยเปิดแม่ยายจักหน่อยค่อยเปิดเป็นบาดบาด
เขาเก็บเอาเหรอเนาะ ฮะ ไหนเห็ด เออ ดอกมันงามเลยล่ะ แต่จำดอกพวกนี้มันจะสวยกว่า
นี่นักหน่อย
มือหนึ่งแป๊บก็แยกพันผลนะ
อืม เออ เออได้ได้ได้ ได้อยู่ อันนี้ดอกมันใหญ่ดีเลย โอ้นะ
ปิดไปแล้วยายเฮาสบายใจแล้ว
นี่ดอกนึงรัดนี่
เออ
ไปเอาไปยายพันหน่อย ข้างหลังยายนี่
โอ๊ย
เอาหมดละ ไปเลย
เออ
ยาย
เออนี่แหละ
มาดูแล้วกอง
นี่นี่นี่
จังซี่แหละนี่จังซี่แหละนี่
นี่ ตัดมาดูนี่มันอยู่กองนี่
มันอยู่จังซี่ใช่ไหม
มันอยู่จังซั่นแหละ
มันอยู่ในป่าอันแปลก
อืม
นี่นี่นี่อยู่อย่างเงี้ย
เออ
นี่
อืม
ปุ่นกับยายพันธุ์ปุ่นยางงามเลย
เออ นี่นี่ฟังนึงเดี๋ยวเอาดอกนี่ก่อน
เนี่ยทั้ง
นี่
ถ่ายเอา
เออ
ยายคำมันบ่แม่นดอกง่ายเลยยายคำ
นี่
มันดอกงามอยู่มัน
นะ
ดอกมันงามเนาะ
นี่
โอ้งูแล้ว
มันก็ออกมาสิเลย
คนบ่ยากสัก
เอออู้เต็มเลยนี่
บ่
เอามา
มอง
แม่นแม่น
มอง
นี่ เห็น อู้นี่ไหม
เป็นกันเลยมันแก่มันก็ออกตัวมันก็หกตัว
อู้นี่
ฮะ
หลายนี่ เออแบบนี้แค่แน่เว้ย
เออจังสันเลยลาบจังสันเลยเดี๋ยว
เอานี่ เอาตามใส่ โอ้เก็บเห็ด
แต่มันบดแบบนี้มันก็อยู่ไทยห้องหามือบางหันมันร้อนมันก็เห็นอะไร
มันบ่ยายโดนไหวไหม
โอ้
มันบ่เห็นดอกเห็ดยายโดนไหวบ่
นั่นหน่อยว่าเอาถุงบ่เอามาเอามาเลยกูเลยว่าจะที่เดี๋ยวมันได้ รัด
อืม
เอาดิรัด งามดอกงาม
อืม
นี่
อืมเออ นี่ดอกตูมมัน นี่ดอกงามเมื่อกี้เนาะ แกงดอกตูมไหม ฮะ เออ ไหน
ถ้าเงามันแค่นั้น
สวยมากเลยรันมาดู
น่ะ เคลียร์เอาไหมอุปกรณ์
พี่เป็นกลุ่มเลยพี่มาดู
มันคุมผู้ใบหาหมองคุมมันออก
ไหน
ตัว
ไหน
นี่ลูก
พี่
เออ
อีกพี่
โอ้โห เยอะเลย
นี่ตั้ง
พี่อีก
มันบังเนาะเนาะ
อืม
เออดอกงามเลยนี่กำลังกินได้นี่
นี่ดูดิ
พอดีไงมันนี่พอดีเลย มาเก็บ อู้กิ้งกือนี่กิ้งกือมันกินนี่ไง
ดูดิ
นี่กิ้งกือมันกินเนี่ยนี่ กิ้งกือมันกินเห็ด
สวยมากเลยอ่ะ
บดกับมันหาเห็ดเห็นละได้บาท
อืม
ทอดแท้ เห็นเห็ด สวยมากเลย
เห็นนะ มันสีเดียวกันเลยเนาะ
สีเดียวกันไปไหม ถ้ามันบดมันสิมันเหลือ น้อย
เอ๊ะ
อุ้ยน่าจะนี่ก็ไม่โดนเต็มเลย
ไหน
มันเป็นทางเลยนะเห็นไหมน่ะ
เออ
ไปนี่เป็นคออยู่น่ะไปไปคายเราได้เก็บโดน
หยาไหม
ต้องให้ไป
เออ โอ้นี่กำลังออก จีมันก็มีตัวนี้หน่อย
เก็บไป
ดอกมันอ้วนนะ ดอกมันอ้วน เป็นตะกินนะ ดอกมันเป็นตะกินไหม
เอาไหนมาหมู่บ้าน
โอ้ เห็น
นั่น
ดอกงามจนดิ
นั่น
พี่มันเป็นฟางผิด เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเก็บมา อ่ะอ่อนคักเต็มตากับกลับบ้าน
แฮงหาแฮงไปเจอเรื่อยๆนะ <coughs> ว่าจะกลับบ้านไม่ได้กลับ เปิดไปเรื่อยๆเต็มเต็มแล้วนี่
ทำมาเปิด
คนป่า ทำให้คือฟ้า
กูไม่ได้มาได้เห็ด
ฮะ
กูได้เงานี่หวานี่ลัดนี่
ฮะไหน
ให้ละข้างเจ็บน้ำสามสี่ดอก
โอ้
หอบ
ฮะ เออว่ะ
นี่
เออ
ไปหาแลนอะไร
เอาเก็บเลย จีมันดอกตูมมัน
คักเทียไปแล้ว
ดอก
เป็นสิบ
เดี๋ยวมืออื่นก็ใหญ่ตัวนี้
กำลังออก
มันลังเอานี่แกงพอดีดอกตูม มันเถ่าหลาย
บ้าง
บ่แซ่บ
หน่อย เสียมหน่อยมาเนาะยายเก่า โอ้หอนแล้วก็ เอาเรา
หืม
ห่อนก็ห่อน
มันเอาเลยมันออกเห็ด
นี่เดี๋ยวกัน มา
แล้วยังพอยัง
เอาทั้งคน
เฮ้ย
เนี่ยเฮามาหมองเก่าตัว
ก็เฮ็ดมันอยู่อ่าวนี่แหละยังว่า
มันอยู่อ่าวลูก
ลุกนี่แม่มันล่องนี่แม่
นี่ไปบอกนี่แน่พันมันหานี่ละ
ตรงไหน
รูปนี่มันไปละ หารูปนี่แม่ครับมาบ่มีคนเกิด นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง ผู้หาน่ะ
หมดแล้ว
นั่นเด้นั่นเด้
หึ
นั่นก็ตีนน่ะ
โอ้
โอ้ยมาทำไทย
เออ ฮะ
เออมันดอกอ้วนเนาะดอก
เอา ไหน
เออก็เปิดคันเห็นดอกนึงเปิดต่อๆกันไปเลย
เออว่ะ
นี่ที่นี่
เออ
นี่นะคน
อืม เก็บเลยหลายอยู่
ผุดไปกับยายพันธุ์อีกไป
ฮะ
ไปกับยายพันธุ์ผุดไป พันไปทายกับยายพันธุ์ไป ผุดของยายพันธุ์อยู่ผุดไป ที่ได้เต็มตาแล้วที่ได้เต็มตาแล้ว
ไหน
นี่บ้านนี่แหลกไปนี่แถวนี่แม่นเมดนี่น้ำมุนวัดนี่ นี่ไปผุนไปผุนไหน นี่เห็นบ่ นั่นแม่นเมดผุดไปทางในถูกกับแม่นผุนนี่
แม่น โอ้
แหวกเอา แหวกหา
นี่ฟังนี่มาเอาเร็ว
มาเอาน้อยมาเอาให้ลันมันทาย
หลายดิ
หลายมองนี่หลาย
เออแห้งเก็บแห้งเห็นไหม
หาเขาหาเขา
อู้นี่เต็มเลยนะเอานี่ก่อน
เอาหนักก่อน
งามเนาะ นี่แม่มัน ธรรมดาเห็นบ่ดอกงามขนาดนี้เด้ นี่
เห็ดป่านี่มันดอก
ดอกงามดีอ่ะ
ดอกนี่มันบ่ทันนั่นเห็ดป่ามันดอกงามงาม
เอาเก็บเลย โอ้มันเป็นปุ่มเลย
ไปทางนั้นเดินลัด
ครับโอ้อะ
เปิดหาแน่ล่ะ เห็นดอก ว่าให้เปิดหาเห็นแล้วก็เปิดคันนี้เขาเอาไม้เด้อ
หัว ไหน
เอาเบิดละสิลัดว่าไง
หมดแล้วอ่ะ
รัดดูนี่
ฮะ
เขาได้อย่างสวยเลยแก
เออ ว่า พลิกมาหาตัวเองเลยเออ
เออไปเบิ่งกับยายพันธุ์ปะ
เจ้มันใส่ลูก
ยายพันธุ์เต็มตาแล้ว
คือบ่ใส่
โอ้แห้ง
ลัดคือบ่ใส่น้ำหน่อยว่าหั่น
เอา
เห็นแล้ว
มานี่สิ
นี่มาเก็บ
บ่กินปานไหนดอกพ่อแกงกินเฉยๆมาถ่ายเฉยๆอู้
นี่ อุ้ยงาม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  ยายเก็บใส่ตายายพันธุ์
บ่เบิ่งเห็ดเป็นหยังมันเป็นตะเกียบเห็ดป่านี่โอ้ยอีสังไหวอีสังบ่อยาก
เออ ใส่ว่าสิกลับบ้าน
ตัดไปไว้
<laughs> มันดอกงามเนาะ
ได้กินข้าว
งามแฮงมาเก็บใส่ตายายพันธุ์
โอ้นี่ดอกเหมือนเห็ดไอ้ อยู่นั่นไหม สวีเดนนี่
เป็นอยู่ไข่
เห็ดน้ำต้นสนนะ โอ้ยหลุดเลย
เขาไปค้นหาของ
เอานี่เก็บใส่ตานี่แหละ
นี่ป่านี่ไปค้นหาจังหน่อยเลยคนก็หา
เดี๋ยวมันเดินหนีเลยเมื่อกี้ มันอยู่อ้าวนี่เลย หื มัน ถืออันนี้นะ ถือกล้องแล้วมัน จับไม่ได้ โอ้เต็มตะกร้าเลย
ตาสองเลยลัด ตาสอง
เก็บพอได้นี่แหละก็กลับแล้วเลยเห็นแล้ว
หาอีกก่อนโอ้ยเฮ็ดพันที่ได้เนี่ยค่ะเข้ากลับเร็วนี่
บอกก็หาแถวนี้แหละกลับ
เดี๋ยวหาก่อน
มันออกแถวนี้อ่ะ อย่างนี้ดูตามัน ถุงเท้ารุด <coughs> ยังอยู่ใน
มันอยู่ใต้
<coughs>
มันอยู่ใต้ต้นไม้ เนี่ย
น่ะ
โอ้ยขนาดเดียว
เห็นเลย
พี่
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งดูสิ
โอ
เดี๋ยวรันเนี่ย้ถ่ายก่อน
ลั่น มันมุนหมดลั่น
เออเอา
เอา
ได้แล้วอ่ะ
ไอ้แม่นบ่
เอาละเก็บเลย นั่นแหละ
ว่าไอ้ลั่นมันเคลียร์มานี่มันบ่เคลียร์
อย่าเป๊ะเป๊ะ
โอ้มันอยู่ในนี่เนาะ
เออมันอยู่ใต้ใบไม้
มันอยู่ใต้หูนี่ใต้หูหญ้า
เขาตรงยางไปทางนาที่ยายคุณเขาตรงยางไปทางนาที่ยาย
นี่ดอกซ้ำหา บ่ทางหน้าบ่ไปดอกมันสูง
น้ำก็
นี่มันมีอยู่แถวนี้แหละ
ไปลองมันต่ำๆไหนเราจะไปเลย ไปน้ำร่องมัน
โอ้มันออกเป็นกลุ่มเลยเนาะ
เนี่ยกระตาน้อยเอากระตา
แค่มาแค่นี้ไหมเต็มหรือไหม
อ๋อสำคัญมัน
ตาดี
ได้มาจากว่าผุนนั่ง
นี่บอกเมื่อกี้ได้หลายอยู่ตักเอาเมื่อกี้
นี่มึงคอยมานี่
เออกันยังกินได้เก็บ
<laughs>
ได้เก็บใจแบบนี้ก่อน
โอ้มันอยู่ข้างใต้นี่เอง
บ่อีท่านน่ะมันกับตาเก่ามัน
แต่ยุดนี่ได้หลายอยู่ดอก อยู่ข้างใต้นี่
เนาะ ไปทั้งคุณที่ได้
หาบ่ทั่ว
ไงล่ะ ฉันยังไม่เห็นเลย
อยู่ข้างใต้นะเอ้า โอเคเลย
น้ำก็ ของที่ตาถูกเจ้าไม่ได้ เพราะนั้นมันบานไงโคตรแหม
มันนอกค่ะ
โอ้นี่ไหมต้นนี่ไหม มองยังเนี่ย สมหูลิงไหม เปรี้ยว นี่ต้นสมหูลิงหลาย ผลไม้ป่า สมหูลิง เปรี้ยว หลายอยู่เลยต้นนี่